สวัสดีครับคุณผู้ชมนะฮะวันนี้พ่อผมเซลหนวด thorauto นะครับผมที่ปรึกษางานขายบริษัท thorauto นะครับวันนี้นะฮะใครที่หากระบะยกสูง 4 ประตูเกียร์ออโต้นะฮะผมมีว่างหนึ่งคันคุณผู้ชมนะครับแล้วคันนี้ราคาดีสุดในท้องตลาด ผมท้าให้คุณไปหาได้เลยนะฮะไม่มีราคาดีเท่าที่นี่อีกแล้ว แล้วได้รถสวยเกรด A นะครับผมเป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะคุณผู้ชม คันนี้เลยนะฮะ Toyota Revo โฉมหน้าหล่อนะครับปี 2018 Prerunner ยกสูง 4 ประตู 2.4 ตัว E นะครับคันนี้นะฮะ ตลาดเนี่ยขายกันอยู่ 8 0 0 0 0 9 0 0 0 นะฮะแต่วันนี้เหลือเพียงแค่ 499,000 บาทคุณผู้ชม แล้วที่สำคัญเลยคือฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มผ่อนเพียงแค่เดือนละ 9,000 กว่าบาทเท่านั้นเองใครที่สนใจนะครับจะซื้อสดจะจัดไฟแนนซ์นะฮะติดต่อหาผมเบอร์โทรด้านล่างได้เลย เดี๋ยวนี้ผมพาไปชมคุณผู้ชมคันนี้สวยแค่ไหนนะครับ เป็นรถหน่วยงานเลขไมล์140,000 โลคุณผู้ชม และดูไฟเฟยนะครับ คือโคมแท้โคมเดิมจาก toyota หมดนะฮะกระจังหน้าดำ piano black สลับสีโครเมียมสวยๆแบบนี้ ชิ้นงานโครเมียมเนี่ยยังไม่เป็นสนิมตามดใดๆเลยคุณผู้ชมกันชนไฟตัดหมอกมีให้ครบนะครับผมไม่มีร่องรอย การขีดการข่วนมาเลยนะครับฝาโปร่งเดิมแท้นะครับจาก toyota บางๆ เสียงบางๆ ไม่มีโป๊หนามาแน่นอนคุณผู้ชม แล้วรอยต่อตัวรถแนบสนิทชิดเชื้อกันแบบนี้นะครับผม ซุ้มล้อโป่งล้อคมๆ ใหญ่ ๆ แบบนี้ สันเหลี่ยมตัวซุ้มล้อต้องนูนมาสวยๆ แบบนี้เท่านั้นคุณผู้ชม แล้วแม็กได้มาเป็นแม็กขอบ 17 นะครับผมคันนี้อัลลอยสีเงินนะฮะดิสเบรก ABS ล้อคู่หน้านะครับผมยางปี 23 คุณผู้ชมโช้คอัพช่วงล่างใช้โช้คอัพเดิมนะฮะสวยมากๆนะครับคุณผู้ชมคันนี้ต้องบอกเลยว่าใช้คำว่าสวยได้เปลืองจริงๆนะฮะติดฟิล์มให้แล้วรอบคันคุณผู้ชม แล้วก็ตัวนี้นะครับกระจกมองข้างหรือว่ากระจกหูช้างปรับพับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวให้ในตัวโลโก้ Hilux มาครบนะครับคุณผู้ชม มือเปิดประตูโครเมียมนะ และคุณผู้ชมดูนะตัว E แต่ได้เบาะหนังไปแล้วเรียบร้อยนะครับจริงๆเบาะจะเป็นเบาะผ้านะ แต่คันนี้พิเศษคือเจ้าของเดิมเขาหุ้มหนังมาหมดแล้วนะครับอันนี้คือหุ้มหนังมาจากศูนย์นะฮะหนังนี่แท้สวยเลยคุณผู้ชม นี่ซอกน็อตนะครับเสาบีไม่มีถอดไม่มีขันคุณผู้ชม อันนี้คือรถโครงสร้างเกรด A ที่ผมคัดมานะครับประวัติศูนย์เช็คได้เลยนะฮะด้านหลังกว้างๆแบบนี้นะฮะพื้นที่ผู้โดยสารแถว2เนี่ยนั่งค่อนข้างสบายนะกับ4ประตูตัวนี้นะครับผมใครสนใจนะฮะจะเดินทางมาลอง test drive ทดลองขับนะครับติดต่อหาผมเบอร์โทรด้านล่างได้เลยคุณผู้ชมนะครับแล้วมาดูด้านท้ายกันนิดนึงนี่ กันชนโฟกัสหน่อยกันชนไม่มีร่องรอยการบุบรอยรักยิ้มมาเลยนะฮะบันไดเหยียบขึ้นมีให้เห็นนะฮะ มือเปิดโครเมียมนะครับโลโก้ Hilux โลโก้ revo อยู่ครบที่สำคัญคุณผู้ชม แม็กไรเนอร์เดิมนะฮะสันเหลี่ยมตัวแม็กไลเนอร์เนี่ยยังใช้กันไปยาวๆนะครับผมซอกน็อตด้านท้ายเนี่ยนะฮะรางน้ำ spot น็อตยึดต่างๆนะครับผมไม่มีถอดไม่มีขันคุณผู้ชมนะครับอันนี้คือเดิมโรงงานมาเลยนะฮะต้องบอกเลยว่าสภาพสวยจริงแล้วรถหน่วยงานเนี่ยมีการดูแลรักษา maintenance ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไว้ใจวางใจได้เลยว่าพี่ๆจะได้รถสวยไปใช้กันแน่นอนนะครับผมผ่อนเพียงแค่เดือนละ 8-9 พันเท่านั้นเองนะครับผมแล้วมาดูภายในกันนิดนึงนะฮะคุณผู้ชมพวงมาลัย multifunction นะครับคันนี้เลขไมล์ 140,000 โลก็ไม่ได้ถือว่าเยอะนะสำหรับรถหน่วยงานนะครับจอเปลี่ยนเป็นจอ touch screen เรียบร้อยคุณผู้ชมตอนแรกนี่จอเดิมไม่ touch screen ไม่ได้นะแต่คันนี้จัดมาให้เรียบร้อยเชื่อมต่อบลูทูธอะไรได้หมดเลยนะครับแอร์เป็น manual เกียร์ออโต้นะครับผมมี Eco Mode Power Mode นะฮะมาครบเลยคุณผู้ชมนะครับเบาะหนังตึงๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องสักนิดหนึ่งนะฮะ โอ้หุ้มหนังมาก็หลายหมื่นแล้วคุณผู้ชมคันนี้คุ้มแน่นอนนะครับ 499,000 นะฮะใครจะเอาไปใช้เดินทางออกต่างจังหวัดทำงานนะครับผมขนของนะผมแนะนำคันนี้เลยแล้วคุณดูนะครับห้องเครื่องนะครับเครื่องยนต์เดิมแท้นะครับไม่มีถอดไม่มีแกะนะ150 แรงม้าอัตราการเร่งดีที่สุดแล้วคุณผู้ชม น้ำมันนะครับผมใสกิ๊กผมดูแลเปลี่ยนให้ตลอดนะคันนี้นะครับ เดี๋ยวถ่ายของเหลวให้นะฮะถ้ามันหมดสภาพเสื่อมสภาพนะฮะชิ้นไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเบรกน้ำมันเฟืองท้ายอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวผมเช็คให้คุณผู้ชมนะครับแต่เครื่องยนต์เดิมๆต้องแห้งแบบนี้เลยนะฮะสายพานปกติแล้วดูคานนะครับผม scuff plate ตรงนี้นะฮะสวยๆแบบนี้คานปีกนกซ้ายขวาคุณผู้ชมไล่มาดูน็อตไม่มีขยับปั๊ม R ปั๊ม L มาถูกต้องตาม กฎเลยนะคันนี้สวยจริงนะครับแล้วดูฝาโปร่งนะฮะไม่ถอดไม่ขันไม่แกะนะครับแล้วฝาเดิมปั๊ม Toyota มาแบบนี้คุณผู้ชมนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจนะฮะอยากจะเดินทางมาดูรถด้วยตัวเองนะครับต้องรีบเลยติดต่อเบอร์โทรด้านล่างนะครับ ใครสนใจอย่าช้านะคุณผู้ชม 499,000 มีคันเดียววันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นรถอะไรยี่ห้ออะไรนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ